บาง เอาเธอเห็นอย่างยังสั้น ของอีกแล้ว ของอีกแล้วเตี้ย หืม ของอีกแล้ว ไปใส่ โอ้ยเบิ่งแน่ คือมอมแม่มแท้ ม่อนซ้อนตีเขาบ่มาหาสองมือ บ่เห็นหน้าสองมือ เฮ้อ อายิ้มสวยเร็วๆ เออ เออ คือเฮ็ดจังซั่น ไป ไป ถอนหลัก มาดหยัง จังน้อยก็ได้น้ำหาควายอีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอนให้ คือซุมนี่คือ ตอกแน่นแท้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดึงบ่ทันได้ได้ ไป ไปลูกไป ไปเลย เอาออก มอมแมมมาก เล่นขี่คักอ่ะ
เออ
กวนกันอีกแล้ว
ไปเนี่ยห้าไปใกล้ตู้ห่าวเดี๋ยวมันจะย่างเรื่อย ไป ต้นถอย ตู้ห่าวด้วย เฮ้ย เจี๊ยบเจี๊ยบ อีกเว้ยก่อน
แรมโบ้ เอาขี่ได้บ่
เย้
เอา ขึ้น ขึ้นกันนะ
โอ้ขี่ได้อยู่
เอาขึ้นมากันนะ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ขึ้นอยู่
<laughs> โอ้หลังมันแหลม
สามเดือนบ่ กินหญ้าเฉย
โอ้ ยังเลยตู้ห่าว
มีเด็กงอน
เออ นี่วะ
อ้วนไปรังแกนะเขาเด้ มันยังย่านอยู่นั่น ดึงมันออกมา ยังมือเศร้าไปถึงสี่ละค่ะพี่น้อง โตมิจะโตม่อมแมมม่อมแมม ยายอีตู่มันคืออ้วนแท้